สวัสดีครับ ชาว BadNessGAMER ทุกท่านนะครับ อยู่กับผม gongza กันอีกแล้ว วันนี้ท่านในเกม Apex Legends Mobile กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้อยากจะมา solo rank กันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็เล่นจนถึงเลเวลที่สามารถลง rank ได้แล้วนะครับ ซึ่งก่อนจะไปดูนะครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นจากทาง Codashop หรือว่าสปอนเซอร์ของเราเนี่ยมาบอกกันนะครับผม รับ Coda Cash คืน สิบเปอร์เซ็นต์ทันทีเมื่อเติมเงิน Apex Legends Mobile นะครับด้วย Coda Cash บน Codashop นะครับระยะเวลากิจกรรมนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับถึง สอง มิถุนายนนะครับผมก็เรียกได้ว่าตอนนี้ทาง Coda เรามีช่องทางการเติม Apex Mobile แล้วนะครับถ้าเกิดใครสนใจอยากเติมนะครับจัดผ่านได้เลยที่ Coda ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมไปครับเข้าเกมกันดีกว่า มาแล้วครับมาดูกันว่าจะรอดไหม ซึ่งจริงผมเป็นคนเล่นหมัดฮาวนะเป็นตัวหลักผมเลยนะครับผม
สายลมจะนำชัยชนะมาสู่เรา
เออไป ลุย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  ใส่ skin มาแล้วด้วยครับคราวนี้ไม่ลืมแล้ว
นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
<laughs> ไงแชมเปี้ยนด้วยครับงอมาฮะคือถ้าเราลง rank แล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าเราก็จะเจอคนเป็นหลักแล้วนะครับก็คือตอนเล่นแรกๆเนี่ยก็จะเป็น bot เนาะเป็นเรื่องปกติของเกมมือถืออยู่แล้วนะครับ โอเคเพื่อนเพื่อนเราเป็น jump master ลงไหนดี ลงจุดเกิดเหตุระเบิดไหม
ไปทางนี้กันเถอะ
ผมว่าของเยอะเนี่ยนะ โดดแล้วโอเคฮะลานจอดรถไฟครับ มีตี้หนึ่งด้วยป่ะน่ะ โอเค มาถึงพื้นแล้วนะฮะ
พยาบาลตรงนี้
มีกล่องพยาบาลตรงนี้มีตี้หนึ่งลงฮะมีตี้หนึ่งลงครับ ไอ้โอ้โหไม่มีไม่มีของเลยอือหือ สแกนก่อนอืม สแกนให้แล้วนะแต่
ยิงมาที่ฉัน
ไม่มี <laughs> ไม่มีปืน
ที่หนึ่ง
โอเคได้ Wingman
ก่อนบีบวง safe zone
โอเคมีแต่ Wingman Wingman กับเอ่อโอเค เดี๋ยว ปาเปิดไปก่อน เข้าไปก่อนหนึ่งลูก
ตาไปแล้ว
ขวามีปะ มีตัวหนึ่ง เล็งรอฮะ
กำลัง reload
เกือบตาย ติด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 สแกนเนี่ยครับรออะไรล่ะฮะ
รอบ
ผมยิงไม่โดน โอเค reload อยู่ไหนวะ ข้างหน้าเลยปะเนี่ยข้างหน้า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  ไปก่อนฮะไปก่อนไปก่อนไปก่อน มันเล่นควันน่ะ มองไม่เห็นว่า ขวาก็มี เป็นการยิงที่วุ่นวายจังเลยฮะ
กำลังสแกนพื้น
มาสแกนอัดหน้าเลยครับ อ่ายืนอย่างนี้โอเคฮึบ Wingman เดี๋ยวที่ Wingman เฮีย เออเออโอเคสวย เล่นยากจัง <laughs> Wingman นี่เล่นยากจังครับ ตอนนี้เพิ่งมีคนนะ บอกเลยว่า <laughs> ของไม่มี โอ้ยมีตี้อยู่วะ ไหนแล้ววะ โอ้โหสแกนเลยอัดหน้าเลยครับ ว่าไงเพื่อนล้มเลยครับชุดเดียวพอ มีเหรอ มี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 เห็นละ reload แป๊บนึง โดนอ่ะมีโดนมีโดนอยู่ ตัวไหนตัวจริงวะ
วง safe zone กำลัง
ตัวนี้เหรอไม่ใช่ มันฮิวอยู่ อยู่ไหนวะ ตัวนี้ปะนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มา มาเลยเพื่อน เออตายล้มสวย โอเคครับยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะ reload โอเคหมดครับสวยฮะ เออเฮ้ยสามศูนย์หนึ่งโอ้โหปืนนี้ ปืนดี บอกเลยว่าต้องมีใช้นะฮะ อ้าวเพื่อนเราไปอีกฝั่งเหรออ้าวโอเค เรียกว่าปลายทางมันก็ที่เดียวกันครับเข้าวงเหมือนกัน แล้วเพื่อนเขาเจอศัตรูยิงกันตรงนั้นแล้วผมจะไปยังไงวะเนี่ยตายละ มีคนยิงผมมาเหรอ ไอ้ยา โอเค reload อือหือเพื่อนก็โดนผมก็โดนฮะโอ้ยสามตัวเลยเหรอ ultimate แล้วกันฮะ โอเคถอยก่อน สแกน มาดิมันไอ้นี่เช่นเอ้ยมันโดนอีกตีหนึ่งเหรอ ใช่มันน่าโดนอีกตีหนึ่งน่าโดนอีกตีหนึ่ง โอเคผมถอยก่อน ตัวปลอมหมดเลยนี่หว่ายิงทำไมเนี่ย นี่ตัวจริงปะ โอเคก่อแตก ไม่ไหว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคถอยก่อน ต้องหนีก่อนอะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว มันเยอะมากครับเยอะมากหนีก่อน โอเคเพื่อนน่าจะรอดละ เราเนี่ยจะรอดไหม สแกน ไม่มาฮะ ยังยิงกันอยู่ตรงนู้นอะ ไม่มีกล้องไกลด้วยฮะ แต่ผมว่าผมผมได้อยู่ เข้ามาไปก่อนหนึ่งลูก ฟังเธอไหม ไม่รู้ตัวไหนมาตัวไหนวะ <laughs> ตัวนี้น่ารำคาญมากฮะ พอแตก reload ว่าไงเพื่อนโอเคหมด ผมเป็นหนึ่งตี้แล้วกระสุนจะหมดละกระสุนหมดจะหมดตาม มีตัวอยู่ด้วยนะ ไอ้ยา ไม่ใช่ตัว สิบสองนัดสุดท้ายไอ้ยาลำบากละ สแกน สองตัวครับ เออเออเออ ตัวนึงจะล้ม อันนี้ก็ตัวเหรอโอ้โหอะไรวุ่นวายหมดเลยครับ เออเออ จะล้มแล้วเนี่ยตัวนึง ไอ้ยา
กำลัง reload
reload นี่นี่ศัตรูปะ ล้มหนึ่งล้มหนึ่งละโอเค วุ่นวายนิดนึงฮะหิวก่อน
ชาร์จเกราะ
อย่าเพิ่งมานะเพื่อนนะอย่าเพิ่งมานะ โอเค ชุบเพื่อนเปล่า มาเพื่อน
มีหลายทีมจริง
เออ reload เออ เออ กระสุนหมดแล้วไอ้บ้าเอ้ย กระสุนหมดแล้ว เพื่อน help me ต้องหนีแล้วอะต้องหนีจริงแล้วครับ ยิงจนกระสุนหมดเลยไอ้ยา มีกระสุนเติมไหม
มีกล่องพยาบาล
มันยังยิงกันอยู่โอ๊ย สวัสดีเพื่อน ไอ้ยาไม่โดนเลย
ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
สวยมาก เพื่อนมาแล้วเหรอโหขอบคุณมากนึกว่าเพื่อนจะไม่มาแล้วขอกระสุนหน่อยครับ reload โอเค ในที่สุดเพื่อนก็มาช่วยแล้วนะครับ ultimate เลยแล้วกันฮะ โอเคมีเพื่อนมาอย่างนี้ค่อยน่าเล่นหน่อยฮะ
กำลัง reload
reload ชึบๆมา ไปไหนแล้ววะเพื่อน ไปไหนแล้ววะอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก ไปเอาดีกว่าฮะจะได้จบจบฮะ ไปไหนเวทเวทปะ เวทเหรอครับเพื่อน
มีทีมอยู่
งั้นขอหน่อยแล้วกันนะเพื่อนนะ ไม่ต้องไม่ต้องรู้จะชุบตัวเองรู้รู้ โอเค
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล
ไอ้ยากระสุนหมดแล้วนี่วะ ผมต้องเปลี่ยนปืนแล้วมั้งเนี่ย ต้องเปลี่ยนปืนละ Flatline มา ไปแล้วครับอยู่ข้างบนเหรอเอ้าข้างบนจะขึ้นไปยังไงเนี่ยไอ้ยาสแกนก่อน
เทพมอบแห่งการมองเห็น
ไม่ถึงอีกโอ้โหแล้วผมวิ่งยังไงเนี่ย ฝั่งนู้นก็มี <laughs> วุ่นวายจังเลยวะ ข้างหน้ามีคน ขอแดงละ อืม จะลบแล้วนัดเดียวอือหือนัดเดียวเท่านั้น ไอ้ยา โทษที ชุบเลยไหม ชุบเลยดีกว่ามา
ถึงพลัง
ฉีดเลยครับ
บลัดฮูเดอร์
ฉีดเลยมา เฮ้ยเพื่อนไม่สนใจด้วยว่ะ โอเค อ่ะต้องอ้อมแล้วฮะต้องหนีฮะต้องหนีก่อน
ช่วยด้วย กำลังพักรักษา
ฮิวก่อนนะ โอเคเพื่อนจัดการหมดละ ปืนไม่ถนัดเลย <laughs> รอบนี้ปืนไม่ถนัดเลยฮะจริง
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
หึ ใครยิงมาครับ เพื่อนโดนเหรอตอนนี้เหลือกี่ทีมสี่ทีม <laughs> ผมไม่ค่อยได้ยิงแล้วฮะ บางทีผมติดไปยิงจะเอานิ้วชี้ไปกดซ้ายบนนะก็เลยแบบเรียกได้ว่าไม่ได้ยิงเลย จริงๆมันควรจะยิงขวาบ้างครับบางจังหวะ เหลือตี้สุดท้ายแล้วนะฮะแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหนนะ เกมแรกเกมแรกเราวอร์มก่อน
สแกนพื้นที่
ไม่เจอใครนะ แล้วเราก็มาเจอกันแล้วนะเพื่อนนะ
โชคเข้าข้างเรา มีเครื่องสร้างไอเทมอาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
เห็นละผมเห็นคนละ วิ่งหายตั้งนานเพื่อนขอหน่อยเด้ ล้มไปก่อนเลยครับโอเค I am Blood Hunter เอาหน่อยแล้วกันเพื่อน ถ้าอย่างเงี้ยโอเคยิงได้อยู่ หมดดิครับโอ้โห แชมป์ว่ะ โอ้หลังจากที่ไม่ได้ยิงมาตั้งนาน <laughs> เยี่ยมครับ เยี่ยม ยิงเท่าไหร่ฮะพันเก้าหกครับเฮ้ยก็ damage อันดับหนึ่งในทีมก็ถือว่าโอเคครับ <laughs> ลุยต่อลุยต่อ อ้าว บิวทีวี ทำไมบิวหลุดกันแบบนี้ เอาผมเล่นนี่แล้วกันนะ แล้วบิวเป็นคนโดดแล้วบิวหลุด what จริงจังปะเนี่ย เอาลงนี่แล้วกันนะ
ถ้างั้นไปกันเถอะ
ต้องไปแล้วอ่ะไม่งั้นพอดีไม่ต้องโดดฮะจริงๆ เอาเพื่อนโดนกลับมาแล้ว เอาก็ยังโดดกลับมาที่เดิมนะ <laughs> เออเยี่ยมไปเลย ขนาดเล่นแรงยังมีคนหลุดเลยนะ <laughs> มีเสียงคนด้วยว่ะ ไอ้ยามีฮาวอกด้วยนะ ฮาวอกนี่ยิงลำบากอยู่ ข้างหน้าผมมีคน สวัสดีเพื่อน
กำลังปลดปล่อย
เอ้ยใจยา ไม่โดนเลยเหรอไอ้ยา
กำลัง reload
reload หันเข้าไปเลยเพื่อน
ฉันชาร์จเกราะ
โดนไป โดนดูดไปเลยเพื่อนโอเค ไม่โดนได้ไงวะ มันอยู่ตรงนี้ปะ เอ้า
กำลัง reload ที่นี่ถูกโจมตี
น่ารำคาญจริงๆเลยเพื่อนฮะ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
เออสักทีเถอะเพื่อน เอาให้ตายก่อนเลยครับอืมไม่ต้องรอดเพื่อนวิ่งแม่ไปไหนไม่รู้ ยิงเนี่ยแหละโอเค ต้องยิงก่อนครับเพื่อนน่าอยู่แถวนี้แหละ สามศูนย์หนึ่งโอเคเยี่ยมขอบคุณมากครับ อยู่ข้างบนนั่นเดี๋ยวนี้โอเคเห็นละ เดี๋ยวไปหาเพื่อนรอแป๊บหนึ่งนะ จะมีย้อนกลับได้ด้วยนะ
ศัตรูรายเดียว
สวัสดีเพื่อน โอเคตายเลย
ของพวกเราเคราะห์ของพวกเขา
เยี่ยมอยู่
หายไปตลอดกาลทั้งหมด
อ่ะลูกซองอัดหน้าจริงๆลูกซองก็อีกหนึ่งปืนที่น่ากลัวนะถ้ายิงโดน
กำลัง reload
มีคนยิงผมมาเหรออย่า หนึ่งเพื่อนนะหนึ่งนะ หนึ่งนะเพื่อนนะ นัดเดียวล้มโอเคสวยมาก โอเค
กำลังพุ่งไป
กำลังพุ่งไป
Safe zone
หันขอหน่อยแล้วกันนะ อืมวิงแมนยิงนี่แหละฮะวิงแมนจากไหนไม่รู้ ครับผม <laughs> โอเค
จะจบชีวิตของพวกเขาสิ่งที่เหลือจากครอบครัวของฉันไม่ได้
เยี่ยมครับอู้ของดีซะด้วยเพื่อน
มี care package กำลังลงมา
care package กำลังลงมา
มันดูง่ายจนน่ากลัวเลยล่ะ
เฮ้ยมันง่ายจนน่ากลัวเลยล่ะเอ้ย
เหลือศัตรูรายเดียว
ศัตรูเหลืออีกตัวเดียวข้างหน้าผมปะ ข้างหน้าผมเลยเนี่ย โดดมาละ อืม reload
กำลังพุ่งไป
โยนใส่หน้าเลยครับอืม อ่าโอเคโดนไปแล้วครับมาเตรียมตัวละในสามสอง หนึ่ง โอเคเรียบร้อยครับ
แล้วตำแหน่งผู้ทำสถิติสังหารล่ะผู้ทำสถิติสังหารคนใหม่งั้นเหรอมีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ฉันชาร์จเกราะอยู่
<laughs> เรียบร้อยฮะ ฮิวก่อนแล้วกัน แต่ต่างจากเกมที่แล้วพอสมควรนะ <laughs> แต่เพื่อนหลุดไปแล้วนะแรงอ่ะเออ จะไหวไหมในท้ายเกมเนี่ย ต้องมารอดูกัน
กำลัง reload มีเครื่องสร้างไอเทมตกลงมาใกล้ๆ
เฮ้ย มีคน มีคน ไอ้ยาหนึ่งเพื่อน
กำลังพุ่งไป
ล้มครับ reload ไม่เอาดิเพื่อนไม่หลบไม่หลบไม่หลบ
กำลัง reload
โอเคนะ ไม่มีคนเหรอไม่มีก็ยิงอ่ะยิงทิ้งครับจบ <laughs> เป็นท่า finish ที่ผมว่าไวมากนะถ้าเทียบกับในในพีซีอ่ะผมว่า
ความจริงคือสิ่งที่เหลือจากครอบครัวของฉันไม่ได้
ของเฟสนี่คือไวมากนะ
วางจุกกระสุน sniper ตรงนี้เลเวลสาม
ว่าแล้วต้องมีคนยิงมาแล้วครับ ไม่ยิงมาสิแปลกเพราะว่าน่าจะเป็นเพื่อนไอ้ตีเมื่อกี้แหละ จะตาย ล้มโอเค reload น่าจะมีอีกปะ นั่นไงเห็นละ โดนนัดเดียวเอง
กำลังพุ่งไป
นัดเดียว ultimate เลยละกันอืม
เชมเบอร์ ลองหนีชะตากรรมให้ได้ดู
โดนไป เอ้ยอ๋ออ๋อเราอยู่เราก็อยู่ในวอยได้เหมือนกันนี่หว่าเพิ่งเคยโดน ultimate ตัวเองนะเนี่ย
กำลัง reload
แถวๆนี้แหละมันน่าจะฮิวอยู่ อยู่ไหนดีกว่าเพื่อน ได้ยินเสียงละ อยู่ไหนเอ่ยวิ่งหนีแล้วปะ
เหลือ ศัตรูรายเดียว ฉันจะไม่ยอมอยู่แถวนี้หรอกนะ
ไอ้ยาเห็นละ ไม่ตีหนึ่งวะ
กำลังยิงต่อสู้น็อกดาวน์ศัตรูไปบางส่วน
คนละตี้ปะ คนละตี้คนละตี้ คนละตี้ฮะคนละตี้อย่างงี้คนละตี้แน่นอน ตี้อื่นมาเหรอเพราะว่าจิ๊บนะอันนี้มันจิ๊บอะ รอก่อนรอก่อน ในสามสองหนึ่งเปิดเร็ว โอเค โอเคครับของตกลงมา
มีแม็ก กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เห็นแล้วข้างหน้าครับ หาอยู่ตั้งนานเพื่อน มาเลยเพื่อน ไอ้ยา ไม่โดนผมยิงไม่โดนเลยเอ้าแล้วเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเร็วอย่าเอ้ยพอลูกซองแล้วผมชอบยิงพลาดเนี่ยตลอดเลยอะ ช่วยหน่อยแล้วเพื่อน ตัวหนึ่งนู้นตัวหนึ่งนู้นตัวหนึ่งนู้น ลูกซองที่ผมยิงพลาดตลอดเลยครับแต่พยายามไม่เล่นนะ <laughs> ตัวนึงข้างหลังเอาเรียบร้อยเลยเพลินเพลิน เสียใจว่ะแต่เกมนี้เราน่าจะยิงไปเยอะอยู่นะแต่เพื่อนเราออกด้วยอ่ะอีพันห้านะครับอุ้ยก็แปลว่าทุกเกมเราไม่ต่ำกว่าพันนะเดี๋ยวโอเคอยู่ โอเคผมก็มานี้แล้วกันครับสำหรับ Apex Legends Mobile นะครับก็เรียกว่าไปโซโล่ก็สุดเดือดเลือดพล่านเหมือนกันนะครับผมก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ขนาดโซโล่ยังมันขนาดนี้เลยนะฮะโอเควันนี้มานี้แล้วกันเราเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นใจกล้องซ่าผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ